เอ้ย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 แป๊บนึงนะ ไอ เอาแล้วเราได้คำพูดในการเริ่มเกมแล้วนะฮะ ไปไม่พูดมากเราไปเลือกด่านกันเลย Candy ไหมโอเคอยากเล่น City อ่ะ โอ้อยากเล่นแบบ City อ่ะโอ้โห ไม่มีใครเล่นเลยไม่มีใครเลือกเลย น่าเศร้าจังอ่ะไม่มีใครเลือกเลยแบบนี้โธ่ ใจร้าย โอ้เออลืมบอกเลยนะวันวันนี้เราอยู่กันในแบบ Zombie Tag นั่นเองเออ ซึ่งมันจะมีคนคนหนึ่งที่ติดเชื้อเนี่ยแล้วก็จะมาแพร่สู่เราเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้อะ ใครรอดเป็นคนสุดท้ายนี่จะชนะเลยใช่หรือว่าใครรอดได้นานสุดนะ จะติด top อันนี้เราก็หลบหนีไปก่อนเฮ้ยเพื่อนมาดิ เฮ้ยเรามีเพื่อนคู่ใจแล้วเว้ยตอนนี้ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไปไหนโอ้โถเฮ้ยตามเพื่อนไปวะ เอาเพื่อน เออเราทิ้งเพื่อนมันเลย เฮ้ยตอนนี้เราวิ่งไปเรื่อยๆคือผมก็ ไม่ได้เล่นแบบนี้นานแล้วนะ เออแรกๆผมก็ชอบมากเลยแต่หลังๆนี่หาไม่เจอแบบลืมอะลืมปกอะ เออไม่ได้เล่นนานละ นี่นี่ดูดิซอมบี้ไหนเนี่ย ยังไม่เจอเลยนะ เออ แบบนี้ไอ้ใครอยากให้ทำภาคภาคสองเนี่ย ก็กดไลค์ดูกันเยอะๆนะเออ เดี๋ยวจะได้ทำภาคสองต่อแต่ผมคงจะทำนั่นแหละผมผม <laughs> ผมก็ชอบแบบนี้ ลิ้นพันนะฮะ เราลิ้นพันนิดนึง อย่าสนใจเลย มีความแหลกด้วยเออมีความแหลกนิดนึงไปไหนต่อดีเฮ้ยมันทางตันนี่หว่า โดดตรงนี้แล้วกันอันนี้เป็นตู้หลบน่าจะไม่รอดนะเออ ว่าไม่ได้อะ เราไปที่ไหนดี มีซอมบี้ไหมเนี่ยข้างล่าง โหลดไหมโหลดไหม ไม่ดีกว่าอยู่ข้างบนนี่ก่อน โอเค ลงมา อุ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเอาแล้วผมต้องรอดให้ได้เว้ย โอ้โห โอ้ยยังไม่ชินแบบนี้เลยอะไม่เคยเล่นอะ โอ้ย ปีนปีนได้ไหมเนี่ยโอเคปีนได้ เฮ้ยเหมือนเห็นเหมือนเห็นซอมบี้อะเมื่อกี้ โดดโดดอุ้ยไม่นี่ได้เรา โดดโอเค มองหลังด้วยไม่มีอะน่าจะไม่มีแล้วสินี่ โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยมีใครรอดไหมเนี่ยมีคนรอดอยู่สามคนอะ รวมเอ้าเหลือสองคนรวมผม เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเลยอุ้ย เอาแล้วทุกคน <laughs> ผมว่าผมไม่รอดอ่ะอุ้ยเต็มอุ้ย <laughs> เต็มเลยเอ้า อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันดักหน้ามันดักหน้าเอาแล้วโดนผมโดนละ สวย เฮ้ยมันจะชนะอยู่แล้ว โธ่อีกคนนึงอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนอีกคนนึงนี่ซ่อนเนียนมากเลยนะ ผมหาไม่เจอวะใครวะ เอ้ยอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวลองอืม ในตู้มีไหมน่าจะไม่มีนะ โอเค เราเป็นซอมบี้แล้วตอนนี้เราติดเชื้อแล้วแล้วกลายเป็นผู้ติดเชื้อแล้ว อุ้ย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  มีการแหลกมีการแหลก อะไรเพื่อน โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในตู้มีไหมน่าจะไม่มีนะไม่มีก็ไม่หา <laughs> น่าจะนะว่าน่าจะ เผลอๆอาจมีด้วยซ้ำแต่ผมไม่ยอมให้หาใช่ อยู่ไหนเนี่ยคนนึงอันนี้ไม่มี เอออยู่ไหนวะเนี่ย ในตู้ก็ไม่มีนะ เออ ว่าคงไม่หลบในตู้หรอกมั้ง เหลือหนึ่งนาทีกว่าแล้ว โอ๊ยโอ๊ย <laughs> ติดติด ติดทีนี่แหลกเลยนะเนี่ย โอเค อ่าอ่าโอเคทุกคนไม่แล้วเราจะไม่ยุ่งกับบันไดตรงนั้นแล้วมันแหลก <laughs> เออมันแหลกมากเลยอะตอนมีบันไดแหลกทุกครั้งเลย ไม่มีนะ เออไม่มีเนี่ยไปอยู่ไหนวะเนี่ยอะไรหนึ่งนาทีเดียว โอ้ไม่นะ ไม่นะผมว่าแพ้แน่เลย เฮ้ยเหลืออีกห้าสิบวิ อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนเนี่ย ห้าสี่เร็ว โอ้ย จบแล้วจบแล้วทันไหมเนี่ยอยู่ไหนอะหาไม่เจอ นี่ผมวิ่งรอบแล้วนะหรือเปล่า อยู่ข้างบนไหม ไม่น่าอยู่นะเออ เพื่อนเราก็หากันหมดแล้ว อ้ายผมมีปัญหาในการกระโดดจริงๆเลย ยิ่งกระโดดแล้วก็ปีนบันไดแล้วก็กระโดดเนี่ย โอเค ว่าผมไม่ทันแล้วล่ะ เหลือยี่สิบวิแล้วอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอจริงๆอ้าวแล้วนี่ สวยเลยทุกคน สิบห้าวิสิบสามวิแล้ว หาไม่เจอเลยเพื่อนเอ้ย ซ่อนเนียนนะเนี่ย แสดงว่าเล่นบ่อย ใครเนี่ยเล่นบ่อยบ้าง จบครับผม แพ้แล้ว ใครอ่ะ เฮ้ย เอ้ยผมผมจะติด top ด้วยนะ นะไอคนที่สองอะข้างล่างอะเออก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ คนที่สองแต่คนแรกไม่รู้คือใคร เฮ้ยทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รับรองมี part สองแน่นอนนะ ผมก็ชอบเล่นแบบนี้ bye.